ดูเก่าดูโบราณมากพี่พี่
ข้างก้อนที่มามีแต่แฟงอยู่เนี่ย
ใช่นี่แหละแล้วก็มานั่งขอให้เขาไป
โอ้โห ใบไม้ทับถมกันจนเป็นพื้นเลยดิ
อืมเขาสื่อสารอะไรกับเราหรือต้องการจะบอกอะไรเรา บาลูอาจจะเข้าใจภาษาเขา
อัญมณีที่
อืม
อยู่ในใต้พื้นแต่พวกเขาอนุรักษ์ไว้และเก็บรักษาไว้ก็ได้
อืม ระวังนะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้พี่
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลยพี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมนี่นี่
นี่นี่นี่เอาของของกินมาให้ของกิน
ลองกินมาให้ ของกินของกินของกิน นี่ครับ ของกิน เออ ของไม่กินเลย เอออ้ามอ้ามอ้าม ขนมครับขนม
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมมากับแฝดใหญ่นะครับผม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะกลับมายังหน้าผาหิน
อ่าเรียกว่า
ล่องน้ำตกเก่า
ที่อยู่ของมนุษย์รูก็ว่าได้
มนุษย์รูและผู้นำเป็นผู้หญิงก็คือเจ้านาง
เรียกว่าเจ้านางอ่า
ผู้นำชื่อว่าเจ้านางนะเราสองคนจะมาหาท่านเจ้านางแล้วก็นำเป็นน้ำ
มีของติดไม้ติดมือมา
ขนมมาฝากท่านด้วยซึ่งก็ พี่ๆหลายคนก็คงจะ คิดเหมือนกับเราคือมาทีไรต้องมีของฝากด้วยบางทีเราก็มาแบบว่าไม่มีก็แบบก็ได้พี่ๆนะเพราะว่าเราก็ไม่มีเงินเหมือนกันเราก็มาตามที่เรามี
ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ความอ่าความพร้อมของเราก็คือเท่านี้
ใช่ ใช่
เราไม่ต้องทำแบบมากมายเกินไปจนเดือดร้อนตัวเอง
เอาแค่พอตัว
ใช่
ก็วันนี้ผมกับยายน้ำของกินแล้วก็น้ำขนมมาให้เจ้านางนะแล้วก็เพื่อคนป่าเผ่าเขาด้วยก็ถ้าที่เรามีก็พอได้อยู่นะ
ใช่ครับผม
โอเค
อ่าทำไมเราถึงเรียกว่ามนุษย์รูเพราะอะไรอธิบายพี่ฟังหน่อย
ก็ พวกเขาอาศัยอยู่
ในร่องหินนี้เหรอ
แบบว่า ตามซอกหินอ่าเป็นช่องเหมือนช่องเล็กๆช่องน้อยๆเนี่ยพวกเขาอยู่กันได้เลยเวลาบางทีนั่งนอนอยู่ตรงนั้นเลยผมก็งงกันว่าเอ้ยอยู่กันได้ไงทำได้ไง
อืม อืม
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสองคนจะเดินทางไปที่มนุษย์รูอยู่นะหรือว่าที่ของเจ้านางคนนะไม่รู้ว่าวันนี้เจอเจ้านางหรือเปล่าเพราะว่าวันที่แล้วผมมาพี่เจ้าแฟรงค์เขามาขอความช่วยเหลือก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับเจ้านางอีกครั้งพี่ๆนะซึ่งเจ้านางก็ช่วยเราได้แบบไม่มากเกินไปเพราะว่านางก็ไม่อยาก
อืม
รับความเดือดร้อนเข้ามาในชุมชนหรือว่าหมู่บ้านของนางเผ่าของนาง พวกเขาอยากอยู่สันติ แต่ สร้อยเส้นนั้นที่เราให้เขาไปอ่ะวันนี้ เหมือนเขาจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสร้อยเส้นนั้นหรือเปล่า
อืม
ความลับหรือความหมายเกี่ยวกับสร้อยเส้นนั้นมีประโยชน์ยังไงทำไมคนถึงต้องการมัน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางไปหามนุษย์รูกันเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เราด้วยแล้วก็ใครต้องการ อุปกรณ์เข้าป่าเดินป่าสามารถกดที่ตะกร้าซ้ายมือด้านล่างคลิปของเราได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการ support เราอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปเดินทางกัน ตอนนี้ใหญ่ก็ เดินนำหน้าไปแล้ว ผมว่าอีกไม่นานใกล้ๆถึงแล้วอะ
มันไปลองห้วยกันครับ
เราเดินตามร่องห้วยขึ้นไปแล้วจะไปเจอหน้าผา ที่พวกมนุษย์รูอยู่
เดี๋ยวผมดูคลิปต้องดู เห็นจะแฟงลงเหมือนกันนะคลิปที่มาหามนุษย์ดูแต่ว่าต้องดูตั้งแต่แรก
ใช่
ช่องพี่แฝดอะคือเราไปเจอก่อนนะก็คือจะให้กลับไปดูให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะ
ใช่
ไปดูช่องพี่แฝดก่อนว่าเราไปเจอมนุษย์ดูที่ไหนยังไงแล้วก็พวกเขาเป็นใครเงี้ย
ใช่
ถึงจะดูรู้เรื่องถ้าคนคนข้ามไปดูของมิสเตอร์แฟรงค์แบบนี้เลยมันจะทำให้งงนะ
ก็ ก็คลิปที่มิสเตอร์แฟรงค์ลงคือผมพามิสเตอร์แฟรงค์ไปอีกทีพี่นะแต่ว่า
อ่าแต่เรายังไม่ลงนะ
ของเราคือเราเจอ เจ้านางแล้วก่อนที่จะพามิสเตอร์แฟรงค์ไปเจอ
อืมอืมอืม
กับพวกมนุษย์รูนะพี่ๆนะ
เดี๋ยวให้ดูแบบให้ให้เข้าใจ
ก็ได้พี่ๆอาจจะงงก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปพี่แฝด ว่าเป็นมายังไงแล้วมาเจอเขาได้ยังไง
เราลงช่องพี่แฝด V สองไว้ใช่ปะ
ใช่
อ่าสองคลิปนะที่ไปเจอเอ่อพวกมนุษย์รูก่อนแล้วเจ้านางออกมาหาเราคลิปที่สองใช่ปะ
ใช่ ใช่ช่องพี่แฝด V สองนะพี่ๆนะ
อืม
<coughs>
โอ้ยกลัวพี่จะงงนะทุกคนนะ เราไม่ได้ห่วงพวกยอดวิวแต่ว่าเรากลัวพี่จะงงดูว่าเอ้ยโผล่มาได้ไงอยู่โผล่มามนุษย์รูอย่างเงี้ย
ใช่ อยากให้ดูแบบให้ให้เข้าใจจะได้ไม่งง
ใช่
ตรงนี้นะผมเคยเจอจงอางนะ เนี่ย งูจงอางเลื้อยตรงนี้นะ แล้วก็มันก็เลื้อยเข้าไปฝั่งนู้นตอนที่ยังมีน้ำนะ
อืม
ตัวใหญ่มากพี่ๆนะงูจงอางอยู่ในบ่อนี้มันแผ่แม่เบี้ยขึ้นมาเลย
ไม่รู้ว่า มันเป็นบ่ออะไรหรือเปล่านี่เป็นบ่ออะไรเก่าอ่ะเนี่ย
ไม่รู้
หลุมอะไรสักอย่าง
เป็นหลุม เหมือนขุดไว้ทำอะไรสักอย่างพี่นะ
อืม
เนี่ย
อืมเมื่อก่อนที่เรามาเจอคนลับแลเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่
คนป่า
อืม
ที่นี่แรกๆอ่ะเราเอาของมาให้เขานะ
ใช่
ที่นี่เป็นร่องน้ำที่สวยเมื่อก่อนนะ เปลี่ยนไปเยอะเลยจากที่เคยมีน้ำตอนนี้กลับกลายเป็น ร่องห้วยที่ แห้งแล้งไม่มีอะไรเลย
ใหญ่ เดี๋ยวถ้าเราเดินทะลุป่านี้ไปก็น่าถึงนะ
อยู่ที่วันนี้พวกคุณเจอเขาไหม
เจอนะเพราะพวกเขาอยู่นี่ตลอดเลย อยู่ที่ว่าเขาจะโผล่มาตอนไหนเพราะว่าพวกเขาก็อาจจะแบบว่า <coughs> ซุ่มดูเราอยู่ก็ได้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้ตัว
อืมเพราะเราสร้างเออ เป็นที่พักของเราข้างบนใช่ปะ เรา
มีเสียงบางอย่าง เหมือนคล้ายๆเสียงแบบพวกลิงหรือว่าคนป่าวุกวุกวุกขึ้นมา
แต่ว่าเขาอยู่แน่เลย
อืมไป พี่ๆดูนะครับผมเวลาพวกเราเข้าป่าไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่าจะได้แต่คลิปให้พี่ได้ได้ชมได้ดูกันนะ
โอ้ดูความ
มันใช้ความอดทนแล้วก็ความยากลำบาก
ใบไม้ร่วงหมดแล้วทุกคน
มากอกมากอกเต็มต้นเลย
อืมมีแต่ลูกใบหายหมดเลยประกอบป่านะ
ใช่ลูกเต็มต้นเลยพี่ดูดิ
จุดนี้ตอนมีน้ำสวยมากทุกคนบอกเลย
อืมถึงเลย
นี่ครับ
พี่ตอนนี้ผมกับใหญ่เดินทางมาถึงที่ของมนุษย์รู้นะพี่นะ ก็คือ ด้านบนก็จะเป็นที่พักของเรานี่นะ
ใช่ใช่
ข้างบนจะเป็น ที่พักที่เราทำไว้
เรามาคนละทางกันทุกคน
ใช่อันนี้เรามาข้างล่างส่วน ข้างบนคือเราไปเส้นทางหนึ่ง
ดูดีสังเกตทุกคนมันดูโบราณมากจริงนะ
ใช่ดูเก่าดูโบราณมากพี่พี่
ข้างก้อนที่มามีแต่การอยู่เนี่ย
ใช่นี่แหละแล้วก็มานั่งขอให้เขาไป
โอ้โหดู ใบไม้ทับถมกันจนเป็นพื้นเลยดิ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มองไม่เห็นดินเลยนะ
ถ้าเราทำความสะอาดตรงนี้ตรงนี้น่าอยู่มากเลยนะ
อืม ไม่ช่วงเดี๋ยวนั่งรอนี้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตามซอกมันไม่กล้าที่จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไง
ใช่
เดี๋ยวขอคิวเราบุกรุกเนี่ยเราโดนเล่นงานแย่เลยนะ
ใช่ ตรง
กวาดพื้นมีถ้ามีไม้ไว้นั่งสบายนะ
อืม มดเยอะข้างล่างมดเยอะมาก เป็นมดตัวดำๆเล็กๆอะเนี่ย เยอะมากเลย
อยู่ตามใบไม้
อืม พี่นะดูดิ ช่วงที่มีน้ำมันก็ดูสวยงามอีกแบบนะแต่พอไม่มีน้ำมันก็ดูสวยอีกแบบแต่ดูสวยในความน่ากลัวพี่นะดูดิ ผมว่าที่นี่มันแปลกๆเนาะ มันมีต้องมีบางอย่างอาศัยอยู่นะ
เดี๋ยวเราเก็บของนี้ก่อนแล้วก็จะนั่งรอก่อนเลยไง
เออ
แต่อย่างเดียวที่เราจะไม่ทำคือการก่อไฟ
ไม่ได้เลย
เราจะไม่ก่อเลยช่วงนี้เพราะว่า ความปลอดภัยของสัตว์ป่าหลายอย่างแล้วก็ตัวเราเองด้วยเรามาขึ้น
ใช่ ช่วงนี้จุดไฟถ้าเป็นไปได้ก็ต้องควรระวังที่สุดเลยพยายามอย่าจุดที่แบบใบไม้เยอะอย่างนี้มันลามได้ง่ายๆเลยพี่นะ
มันอากาศดีว่ะลมลื่นที่ไผ่ เป็นเงาของหน้าผานะ
อืม
ยังไม่โดนแดดเลย
เนี่ยใหญ่ เราเลยเข้ามาใช่ปะเขาอยู่ตามซอกหินข้างๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหมโผล่มาแล้ว
อยู่ตามรูเนี่ยเออเขาโผล่มาแบบแอบเนียนมากเลย
ดูด้วยวะ
จะเพิ่งเข้าไปนะเรา
ก็ก็กูว่ารอให้เขาอนุญาตดีกว่า
ใช่อย่าเพิ่งเข้าไปรอให้เขาอนุญาตก่อน
เขาไปเป็นสี่สิบห้าเขาจะโกรธเราเอา
ใช่ไง
คือนี่คือรากไม้ที่มัน ลงมาหาน้ำข้างนี้ใช่ปะ
อืม
แล้วมันล็อกหินไว้ด้วยที่ข้างๆเป็นหินเนี่ยล็อกไว้หมดเลย
อืม
ผมไม่รู้ว่า ที่นี่มีกี่มามีมากี่ร้อยปีนะเพราะว่า จากการเสาะห้องน้ำใช่ไหม เป็นร่องลึกขนาดนี้ถือว่าต้องนานพอสมควรเลย
ใช่แล้วก็เป็นรากไม้ที่แบบว่าลงมาเอาน้ำเพื่อหล่อเลี้ยง
ตอน
ต้นไม้ด้านบนพี่นะให้มันมีชีวิต ได้เรื่อยๆ
เก่งจัดเลยลากโคตรยาว
โอเคเรานั่งรอ
อืม
เผ่ามนุษย์รูก่อน เราตั้งใจจะมาเอาของมาให้กินด้วยเพราะว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าให้เอาของกินมาให้เขาผมก็
ของติดไม้ติดมือมานะ
ทำตามที่พี่ เอฟ ซี บอกมานะพี่ๆนะ
เราพยายามจะสร้างมิตรไมตรีกับพวกเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเรามาดีนะ
ใช่
ไม่ได้ประสงค์จะได้ของว่าอยากจะทำร้ายพวกเขา
เดี๋ยว วันนี้ เรามาสองคนก่อน บาลูยังไม่ทันว่าง
อืม
พรุ่งนี้ผมจะมาอีกรอบ ผมจะพาบาลูมาแน่นะ
อืมเห็นมีคอมเมนต์มาใช่ไหม
เพื่อ ใช่คอมเมนต์มาเยอะมากให้เอาบาลูมาก็คือจะเพื่อจะให้ บาลูได้สื่อสารกับพวกเขาว่า
อ่า
สรุปแล้ว เขาสื่อสารอะไรกับเราหรือต้องการจะบอกอะไรเรา บาลูอาจจะเข้าใจภาษาเขา ผมมั่นใจว่าบาลูเข้าใจนะเพราะว่าภาษาเขาคือภาษาของบาลูนั่นแหละ
ขายคนป่าขายบาลูเลยจริง
สวยงามมากทุกคนนะเป็นภาพที่ออกมาดูดีมากเลย
สวยมากเหมือนเป็นที่แหล่งโบราณ
ใช่
ตอนมีน้ำอ่ะเราคิดว่าเป็นของพวกเผ่านาคาอะไรอะคนพวกคนบาดาลแต่จริงมันไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน
อืม
คนละแบบกัน เออทุกคน ตอนนี้เราได้ทำห้างไว้หนึ่งที่เป็นป่าชายแดนนะ ติดเกือบติดเขตแดนพม่าก็ว่าได้
อยู่บนยอดเขา
มองไปก็คือเห็นเขตชายแดนเลย แต่เรายังไม่เคยไปถ่ายแบบดีๆพี่ เอฟ ซี ดูมีแต่วันที่เราไปทำห้างไว้แล้วเราได้ถ่ายไว้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลงให้พี่ เอฟ ซี ดูนะเราไปทำห้างไว้ สวยเลยทุกคนนะสวยแข็งแรงแล้วก็คิดว่าเป็นจุดที่เหมาะสมเราตั้งใจทำไว้เพื่อดูพวกสัตว์ป่าต่างๆแล้วก็แบบไปนั่งชมวิว
ใช่
เอาบรรยากาศช่วงหน้าฝนก็สวยช่วงหน้าแล้งก็สวย
ใช่อุ๊ย
นะ เราตั้งใจทำนี้แล้วก็จะให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นโอ้หมดเทียบเลย
อืม
พี่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการทำคลิปของเราเออเราไปทำห้างอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าการทำห้างหนึ่งห้างก็ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะเสร็จกว่าจะได้เงี้ยมันก็ต้องใช้เวลา
ก็ต้องบอกว่า พี่เราชมคลิปดีกว่าที่เราสร้างกันเมื่อวานนะ ก็ เหนื่อยพอสมควรแล้วก็ต้องรีบเร่งขึ้นห้างตอนนั้นน่ะช่วงประมาณห้าโมงครึ่งหกโมง
เจอ หมูป่ามั้ง
เหมือนมีน้องชายผมอะเห็นเป็นหมูป่า ออกกำลังออกหากินกันเป็นกลุ่มเลยพี่ผมก็รีบขึ้นห้างก่อนเลยไม่งั้นนี่ผมก็โดนมันไล่แน่
ดีนะที่ห้างเราก็
สูงพอสมควร
ช่วงนั้นใกล้เสร็จพอดี
อืม
เราคิดว่าปลอดภัยพ้นจากหมูป่า
ได้พื้นพอดีไง
ความสูงประมาณเกือบห้าเมตรได้ความสูงจากพื้นขึ้นไปถึงห้างนะ
ใช่
เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงกันไหม
ผมเชื่อว่าพวกเขาจะรู้แหละว่าเรามาเพราะว่าเราเสียงดังกันแล้ว โอเคพี่ๆนั่งรอไปเรื่อยนะ
ใครชอบ ใครชอบใครถูกใจสถานที่ตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าชอบว่าสวยก็ผมก็ชอบเหมือนกันทุกคนผมชอบความสบายร่มร่มรื่นอย่างนี้ทุกคน สวยมากเลยพูดถึงนะ ผูกเปลได้เหมือนกันนะ เนี่ยระหว่างเถาวัลย์เนี่ยตรงกลางเลย
อืม
แต่กล้าขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ฝั่งนี้อันนึงฝั่งนู้นอันนึง ลงไปนอนสบายกลางเถาวัลย์เลย
จะเข้าไปนั่งไงก่อน ตกพอดี โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมก็อยากขอนั่งรอแล้วก็เก็บแบตเตอรี่ไว้ก่อนอาจจะประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ด้วย
อืม
นะพี่นะเดี๋ยวถ้าเขาโผล่มาผมจะรีบถ่ายให้พี่ได้ดูอีกครั้งหนึ่งพี่นะ ไป พี่ๆครับ ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็ นั่งรอกันมา จะครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะโผล่มาเลยผมไม่รู้ว่า วันนี้เป็นวันอะไรของพวกเขาหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นวันที่แบบ วันสำคัญหรือเป็นวันที่เขารวมตัวกันประชุมอะไรกันหรือเปล่า
พักผ่อนหรือเปล่า
เป็นวันอาทิตย์ด้วยประเด็นอ่ะ
วันหยุดหรือเปล่าเออ
อืม ก็ <coughs> เขาคงยังจะ อาจจะออกมาช้าก็ได้เนาะ
ผมคิดว่าถ้าอีกสักพักหนึ่งถ้าเขาไม่ออกมาหรือไม่มีวิเวียใครมาเงี้ยผมจะขอเข้าไป เดินไปดูตามร่องน้ำแล้วก็จะเอากล้องไปถ่าย พี เอฟ ซี ดู ว่า ระหว่างร่องน้ำที่ผมเดินเข้าไปมีอะไรมีช่องที่เขาอยู่กันไหม
อืม
มีจุดไหนบ้างที่สามารถพักอาศัยได้ที่เขาอยู่กันเราเรียกเขาว่ามนุษย์รูนะ
อืม
แต่เราไม่รู้ว่ารูหรือว่าที่ที่เขาพักอยู่อะ เป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวก็รู้กันว่า จะเป็นยังไงถ้าผมเดินเข้าไปนะ มามันจะแฟงที่เขาออกมาเร็วปะ
ก็มันมาแป๊บหนึ่งเหมือนกับว่าเขาซุ่มดูเราอยู่ในรากไม้เนี่ยตามตามช่องหินอ่ะ
อืม
เขาแอบดูเราอยู่แต่พอหันหลังกลับมาปุ๊บคุยกันปุ๊บเขาก็ไม่เสียงออกมาเลย เหมือนกับว่าเขาจะซุ่มดูก่อนว่าเราอะมาเป็นไงบ้างเจตนายังไงบ้าง อืม
ไม่แน่ตอนนี้ก็อาจจะซุ่มดูอยู่แต่ว่ายังไม่ปรากฏตัวให้เห็นแค่นั้นเอง
อืม เออเดี๋ยวผมทุกคนครับ เดี๋ยวผมคิดไว้คือจะขึ้นไปหาหมอดูท่านหนึ่ง ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมพามิสเตอร์แฟรงค์ไปดูแม่นมากๆแม่นจริงๆผมจะไปถามเกี่ยวกับพ่อน้องต้นไม้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างอยู่ที่ไหน
อืม
อ่าผู้ทรงศีลบอกว่า ให้ผมอะ ช่วยตามหาเรื่องตามหาพ่อน้องต้นไม้ให้ไว เพราะว่าเขา หลบอยู่ในป่า หลบพวกอ่าคนที่จับตัวเขาไปเป็นเชลย ก็คือจะไปเป็นทาสพี่ๆนะ จะมีกลุ่ม ไม่รู้เป็นกลุ่มพวกอ่าโจรป่าหรือเปล่า แต่ผู้ทรงศีล
ทำไม พวกกูเพิ่งไม่รู้ข่าวตอนแรกวะตอนแรกว่าต้นไม้ยังไม่ตาย
ใช่ ก็คือเพิ่งจะเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ทรงศีลได้ เจอแล้วก็ได้พูดคุยกับพ่อน้องต้นไม้แต่ว่าเขาคงไม่ไว้ใจผู้ทรงศีลคิดว่าเป็นพวก หมอผีชั่วหรือเปล่า เขาเลยหนี ตอนนี้หลบอยู่ในป่า
แล้ว พ่อต้นไม้อยู่ แล้วแม่มันอะ
แม่อาจจะไม่อยู่แล้วเห็นว่าผู้ต้องสินทักมาอย่างนี้นะ แต่พ่ออยู่แน่ๆผู้ต้องสินเจอมานะ
พ่อต้นไม้เคยเป็นโรคใช่ปะ
ใช่
แต่ว่ารอดแน่ๆเลย
ใช่ เหมือนกับว่ารอดแล้วก็มีคนเอาไปเป็นเฉลย
แต่แม่ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดแล้ว โอเคพี่พี่ จะนั่งรอถ้านานเกินไปผมก็จะ ไม่รอนะจะจะกลับแล้วเนอะ ถ้าเขาโผล่มาก็จะพูดคุยกับเขาแล้วก็จะนำของไปให้ เจ้านางพี่ๆนะ
นับถอยหลังเลยสักไม่เกินสิบนาทีก็กลับละถ้าเขาไม่ถ้าไม่เจอเขาถือว่าเรามาแล้วเฟลแล้วกัน
โอเค อืมโอเค นี่ครับ ยายบอกว่าจะขอเดินเข้าไปดู
มาแล้วไม่ออกมา
ด้านในร่องน้ำนี้ว่าพวกเขาอยู่กันหรือเปล่าหรือแอบเราอยู่
เดี๋ยวมึงตามหลังกูมานะเดี๋ยวเดินเข้าไปเรื่อยๆไปทุกคนไปดูกันว่า
ใช่ โอเค
จะมีอะไรตรงร่องน้ำหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่มีน้ำอ่ะเรามองไม่เห็นนะ
อืม อืม
ตอนเนี้ยมันแห้งหมดละ
อืม
อยากรู้ว่ามีอะไรบนพื้นหรือว่าอาจจะมีพวกอะไรนะ อัญมณีที่
อืม
อยู่ในใต้พื้นแต่พวกเขาอนุรักษ์ไว้และเก็บรักษาไว้ก็ได้
อืม
ไปด้วย
ระวังนะ
ไปไป
เฮ้ย
ใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย โอ้พี่
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลยพี่
อยู่นี่เองรอเราดูอยู่ดีว่า
โอ้เขาโผล่มาตกใจหมดเลยพี่
ผมขอเข้าไปข้างในได้ไหม
อ่าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของของของกินของกิน
ใจเย็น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  ฮู้ฮู้ฮู้ ใจเย็นครับใจเย็น แล้วผมนี่นี่
นี่นี่นี่เอาของของกินมาให้ของกิน
ขนมกินมาให้
นี่นี่
ของกินของกินของกิน นี่ครับ ของกิน เออ ของไม่กินเลย เอออ้ามอ้ามอ้าม เออ ขนมครับขนม เอาไหม เออเอา เอาเอา นี่น้ำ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  เอาไหม เออ เลยเข้าเลยเข้าเลย
อ่า เราเรายายบอกดิขอเข้าไปหาเจ้านางคือมงกุฎทำท่ามงกุฎอ่ะ
เออ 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 วันนี้เขาเคารพอะ
ได้ไหมเข้าไปได้ไหม
ไปได้ไหมเออ
เขาจำได้เขาจำได้เขาจำมาได้
ไปปะไปปะ ไปได้ไหมครับ ไปไปได้เลย ไปไหมขอคนเดียวเหรอ คนเดียวนี่อันนี้ไม่ได้ไปเหรอ ได้ไปคนเดียว
เออเดี๋ยวกูรอข้างนอกเดี๋ยวปิดกล้องแล้วออกมาค่อยเปิด ได้สองคนไหม
สองคนเลย
สองคนเลยได้ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับยายจะเข้าไป
ไป
ใน ที่ของมนุษย์รูนะเขาไปหาเจ้านางที่คนคือแม่น้ำทัพของเขา
ไปไป
คือแม่ทัพของเขาทุกคนนะ
ไปลึกไหม
ไป
อ๋อไปลึกเหรอ
ไปทุกคนไปกัน ไปเดี๋ยวผมปิดกล้องแล้วก็ออกมาผมค่อยถ่ายทีพี่นะ
อ๋อมีช่องดูเขาอยู่นี่ว่าเฝ้า
เป็นไงยายสวยไหม
ขอเฝ้าอยู่นี่ว่าเออ
ยายยายยายต้องปิดกล้องวะ
อู้ ถ่ายได้ไหม
อ่าอันนี้เข้าไปได้ไหม
คาเมล่าโฟโต้ ไม่เอาเหรอไม่ได้เล็ก
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาไป ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็เดินทางออกมาแล้วพี่ๆนะ
อืม
ก็ พวกเขา พาเราไปหาเจ้านาง
อ่า
แล้วก็เราไม่สามารถถ่ายได้ต้องขออภัยด้วย เจ้านางท่าน มีคนอารักขาดีมากๆพี่ๆนะก็เป็นพวกเผ่ามนุษย์รูนี่แหละที่คอยดูแลหรือว่าคอยหาอาหารต่างๆให้นาง ก็คือเขาอยู่กับแบบสันติสันติมากๆพี่ๆนะ
แล้วก็
เราได้รู้เกี่ยวกับสร้อย
ใช่
ที่ผมได้ให้กับเจ้านางไปพี่ๆนะสร้อยเส้นนั้นมีความหมายมากๆสำหรับพวกเขา ใครที่ได้ครอบครองก็คือจะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ คือต้องพวกเขาจะเก็บไว้อย่างดีทุกคนนะอยู่ในแบบที่ดีมากๆเลย
อืม
ใครที่ครอบครองคือมีแต่เรื่องดีเข้ามาเจริญรุ่งเรือง
เหมือนเป็นสร้อยที่นำความอ่าเขาว่า เอ่อคุ้มครองพวกอะไรนะให้แบบปลอดภัยด้วยแล้วก็ช่วยในการอ่าทรัพย์ต่างๆหรือว่าทรัพย์สมบัติอะเข้ามาไหลมาเทมาประมาณนั้นนะทุกคนนะความเชื่อเขาอะ
อืม ก็คือ มีความสงบสุขพี่ๆนะ โอเคทุกคน ผมกับใจได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสร้อยเส้นนั้นคือชัดเจนมากกว่าเดิม ก็เราไม่เสียดายที่ให้เขาไป เพราะว่าพวกเขาเก็บรักษาดีกว่าเรา
อืม
แล้วก็พวกเขารู้วิธีในการรักษามากกว่าเรา
อืม
ก็ถือว่า ได้ช่วยเหลือเขาอีกทางหนึ่ง เขาก็ตามหาอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ที่ผมได้ไง อาจจะเป็นเพราะ ผมได้มาโดยบังเอิญโดยไม่รู้ตัว ผมก็ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถือว่าช่วยเขาพี่ๆนะ เราก็ได้บุญอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยว เราจะเดินทางกลับแล้วก็พรุ่งนี้จะพาบาลูมาด้วย
บาลู อืม
มาสื่อสารแล้วก็มาพูดคุยกับพวกเขา
ใช่
ว่ามนุษย์รูกับบาลูเนี่ย พวกเขาคุยกันรู้เรื่องแค่ไหน ก็ พี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยว่า ให้ให้เราพาบาลูมามาพูดคุยกับพวกเขา
อืม
ก็อยากให้เป็นเรื่องที่ ที่ดีเลยแหละผูกมิตรไมตรีกันพี่นะ เพื่อให้
ใช่
เรากับเขาเป็นมิตรที่ดีต่อกันพี่นะ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันพี่นะ
ใช่เผื่อ
โอเค
บาลูจะได้สื่อสารให้เราได้แล้วก็อาจจะรู้จักเขาก็ได้ไม่แน่นะ
ใช่ อืม
อืมอาจอยู่คนละเผ่าแต่รู้จักกันหรือเปล่าเงี้ย
ใช่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเดินทางกลับกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปพวกผมจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรามาตลอดนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม